せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ยามราชสำนักไม่มั่นคง จักรพรรดิเยาว์วัย พระพันปีอ่อนแอ ช่วงเวลาเช่นนี้ มักจะมีขุนนางชั่วโฉดฉวยโอกาสรวมอำนาจไว้ในมือของตน เวยกั๋วกง ขุนนางผู้กระหายควบคุมอำนาจล้นฟ้าไว้ในมือ แม้แต่จักรพรรดิน้อยก็ยังต้องเชื่อฟัง เขาจึงเดินหมากเพื่อเป็นพระสสุรักของจักรพรรดิน้อย ส่งบุตรีนอกสมรสของตนเอง เข้าอภิเษกสมรสเป็นอัครมเหสีเพียงหนึ่งเดียว เรื่องนี้สะเทือนฟ้าสะเทือนดินยิ่งนัก ผู้คนต่างโจทย์ขานกันไปไกล ทว่าเรื่องที่เล่าลือกันนี้มิใช่เพราะอำนาจยิ่งใหญ่หรือรูปโฉมงดงามของอัครมเหสี แต่เป็นเพราะบุตรีของเวยกั๋วกงผู้นี้ห่างไกลจากคำว่าสาวงามมากนัก อีกทั้งรูปร่างหรือก็อวบอ้วนยิ่งนัก ผิวพรรณก็ดำขำ จนพาให้ผู้พบเห็นได้ขบขัน หนำซ้ำอัครมเหสีผู้นี้ยังสร้างความปั่นป่วนไปทั่ววังหลวง สมกับเป็นบุตรีของขุนนางโฉดชั่วโดยแท้ แต่ทว่าแม้นางจะอ้วนดำทั้งยังเป็นลูกศัตรู เหตุไฉนจิตใจของจักรพรรดิน้อยถึงได้ปั่นป่วนและอ่อนไหวไปเพราะนางเช่นนี้ ใครว่าฮองเฮาอย่างข้าไม่งดงาม บทที่ 1ในยามนี้การเป็นเสาหลักให้ราชสำนักมิใช่เรื่องที่จะทำกันได้โดยง่าย องค์จักรพรรดิยังทรงพระเยาว์ พระพันปีก็ทรงอ่อนแอ เชื้อพระวงศ์หรือก็มีอยู่กันไม่มาก อีกทั้งเวยกั๋วกง หลิวเซียกุมอำนาจราชสำนักไว้ในมือ กำจัดคนที่ไม่ใช่พวกตนอย่างกำเริบเสิบสาน ขุนนางเก่าแก่ในอดีตองค์จักรพรรดิที่ยังสามารถร่วมหารืองานราชกิจในราชสำนักได้มีเหลือกันอยู่เพียงแค่4คนเท่านั้น ได้แก่อัครเสนาบดีฝู แม่ทัพใหญ่หลิง เสนาบดีลี และมหาบัณฑิตโจเท่านั้น เวลานี้ไม่มีหนทางให้ไปอีกแล้ว วันนี้หลังจากประชุมราชกิจเสร็จ พระพันปีก็ทรงมีรับสั่งให้เวยกั๋วกงมาเข้าเฝ้ายังห้องทรงพระอักษร เพื่อพูดคุยเป็นการส่วนพระองค์ เสาหลักแห่งราชสำนักทั้งสี่ยืนรวมตัวกันเป็นกลุ่ม จ้องมองดูแผ่นหลังแบบบางของพระพันปี กับแผ่นหลังสูงสง่าของเวยกัวกงเหมือนเฉกเช่นทุกครั้ง อัครเสนาบดีฝูลูบหนวดเคราสีดอกเลาที่เลี้ยงไว้เป็นอย่างดี ดวงตาหรี่ปรือคล้ายมีเรื่องสำลักสำคัญอะไรบางอย่าง แต่ถึงกระนั้นเขากลับปิดปากเงียบไม่พูดไม่จาอันใด แม่ทัพใหญ่หลิงรอจนกระวนกระวาย เขากระทืบเท้าแล้วกล่าว ถ้ายังไม่พูดอีก ข้าจะกระชากหนวดของท่านออกมาเดี๋ยวนี้ มือที่ลูบไล้เหนือหนวดเคราของอัครเสนาบดีฝูสั่นระริกครู่หนึ่ง เขากระแอมก่อนพูด เรื่องนี้ลึกล้ำอัศจรรย์ยิ่งนัก แม่ทัพใหญ่หลิงสาวเท้าพุ่งเข้าไป หมายจะเล่นงานอีกฝ่าย มหาบัณฑิตโจลนลาน รีบขวางแม่ทัพใหญ่หลิงไว้พลางพูดขึ้น อัครเสนาบดี หากท่านยังอมพนำไม่ยอมพูดเช่นนี้ ท่านแม่ทัพใหญ่คงไม่แคล้วได้ชักดาบเป็นแน่ ในตาเรียวเล็กของอัครเสนาบดีฝูจับจ้องไปยังดาบเล่มเขื่องบนเอวของแม่ทัพใหญ่พลางถอนหายใจ เฮ้อ จากที่ข้าคาดการก็เพียงแค่ เส้นเลือดบนหน้าผากแม่ทัพใหญ่หลิงปูดโปนขึ้นอีกเส้น ดาบเล่มใหญ่บนเอวเขาเลื่อนออกจากฝักแล้วหลายส่วน ความจริงองค์จักรพรรดิทรงถึงวัยแก่การอภิเษกสมรสแล้ว แม่ทัพใหญ่หลิง เสนาบดีหลี มหาบัณฑิตโจ ทั้งสามคนต่างพากันถอนหายใจ เสนาบดีหลีพูด ฝ่าบาทเพิ่งจะ12 พรรษาเท่านั้น อภิเษกสมรสอะไรกัน ยิ่งไปกว่านั้น เรื่องอภิเษกสมรสเกี่ยวอะไรกับเวยกัวกงด้วย อัครเสนาบดีฝูรีตาเล็กๆอีกคราว เรื่องนี้ยิ่งพูดก็ยิ่งล้ำลึกอัศจรรย์ เพียงชั่วอึดใจ อัครเสนาบดีฝูรูปร่างเล็กๆแบบบาง ก็พบว่าแผ่นหลังของตนเองกำลังแนบชิดติดอยู่มุมผนังเย็นเยียบ ร่างทั้งร่างถูกปกคลุมอยู่ภายใต้พลังอันกล้าวแกร่งของแม่ทัพใหญ่หลิง บัดซบ อัครเสนาบดีฝูรีบตบปลอบลงบนอกล่ำๆของแม่ทัพใหญ่หลิง อย่าได้หุนหัน อย่าได้หุนหัน หุนหันแพ้คือมาร มหาบัณฑิตโจขมวดคิ้ว พระพันปีมิใช่มีพระประสงค์จะให้องค์ชายองค์หญิงร่วมเป็นทองแผ่นเดียวกับเวยกัวกงหรอกหรือ อัครเสนาบดีฝูพยักหน้า มหาบัณฑิตโจกล่าวได้ถูกต้องแล้ว แต่เวยกัวกงไม่มีบุตรีมิใช่หรอกหรือ แม่ทัพใหญ่หลิงนั้นขับไล่มารในกายออก แล้วเริ่มหันกลับมาขบคิดถึงปัญหาที่แท้จริง ถึงไม่มีบุตรีแต่เขาก็มีหลานสาวห่างๆอยู่ผู้หนึ่งได้ยินว่าหลานสาวของเขารูปโฉมงดงามความสามารถหรือก็ไม่เป็นสองรองใครชื่อเสียงเลื่องลือทั่วทั้งเมืองหลวง ท่านหมายถึงไปอี้แห่งสกุลหลิวเด็กสาวที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ผู้นั้น แต่ว่าฐานะชาติกำเนิดของนาง บิดามารดาของนางแม้จะล่วงลับไปแล้วด้วยกันทั้งคู่แต่ท่านอาของนางก็เป็นถึงเวยกัวกงใต้เท้าราชเลขาเพียงเท่านี้ชาติกำเนิดของนางก็ไม่ใช่ปัญหาแล้ว เฮ้อคราวนี้เวยกัวกงก็เท่ากับได้เป็นพระศาสุระของจักรพรรดิไปอีกครึ่งตัวแบบนี้มียิ่งเท่ากับเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้อำนาจบาตรใหญ่มากขึ้นไปอีกหรืออย่างไรกัน ทั้งสามต่างกระตุกมุมเสื้อของกันและกันแล้วกระซิบกระซาบแลกเปลี่ยนข่าวสารโดยไม่ทันสังเกตเห็นเสนาบดีลีที่ยืนยืดอกลำตัวตั้งตรงด้วยความเคยชินอยู่อีกด้าน พระพันปีจะทรงยอมค้อมพระเศียรสิโรราบให้กับอำนาจอันมิชอบของเวยกัวกงเอาความสุขชั่วชีวิตขององค์จักรพรรดิไปประจบประแจงเจ้าคนถ่อยได้อย่างไรไม่ได้เรื่องนี้ไม่ว่าอย่างไรก็จะทรงตัดสินพระทัยเช่นนี้มิได้เด็ดขาดข้าจะไปกราบทูลต่อเบื้องพระพักตร์เดี๋ยวนี้มหาบัณฑิตโจกระวีกระวาดโอบรัดเอวของเสนาบดีหลี่ไว้จากทางด้านหลัง ไม่ได้ท่านไปไม่ได้เสนาบดีหลี่ยืนค้อนประหลับประเลือก ทำไมถึงจะไม่ได้ มหาบัณฑิตโจหลับตา หากท่านไปเวยกัวกงย่อมต้องโกรธขึงไม่พอใจพระพันปีเองก็ไม่มีทางใส่ใจสุดท้ายท่านก็คงไม่แคล้วเอาศีรษะไปโขกผนังอีกถึงตอนนั้นหากไม่มีใครขวางท่านท่านมีเท่ากับโฉมสักครานตายอนาถหรืออย่างไรกันเสนาบดีหลี่ก็นิ่งอึ้งไปเขานึกถึงผ้าพันแผลที่ยังโพกอยู่บนศีรษะตัวเองขึ้นมาได้แผลเก่าที่เกิดจากการเอาศีรษะโขกผนังของโถงราชสำนักเพราะเรื่องซ่อมแซมทำนบกั้นน้ำเมื่อเดือนที่แล้วยังไม่หายสนิทดีเลยด้วยซ้ำพระพันปีกับเวยกัวกงล้วนเป็นพวกไม่มีมโนสำนึกเห็นเรื่องเสนาบดีหลี่เอาศีรษะโขกผนังเป็นเพียงเรื่องสนุกเรื่องหนึ่งเท่านั้นส่วนเรื่องที่เขาเอาศีรษะโขกผนังแล้วไม่มีคนขวางกั้นนั้นก็นับว่าเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากจริงๆหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเสนาบดีหลี่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามหาบัณฑิตเจ้าใช้คำไม่เหมาะ เมื่อกี้ท่านว่าใครโฉมสักครานตายอนาถมหาบัณฑิตเจ้าหน้าแดงระเรื่อมือที่โอบอยู่บนเอวของเสนาบดีหลี่ก็คลายออกอย่างช้าๆเสนาบดีฝูยิ้มมองใช้นิ้วคีบหนวดพลางพูด เรื่องนี้ลึกล้ำอัศจรรย์ยิ่งนัก ในห้องทรงพระอักษร พระพันปีทอดพระเนตรเงาร่างสูงโปร่งเย็นชา ที่อยู่ด้านนอกผ่านหลังม่านมุกอย่างระมัดระวัง ทุกคนต่างชิงชังเวยกัวกงเข้ากระดูกดำ ถึงกับแอบตั้งสมญานามลับหลังเขาว่าแมงป่องหลิว แต่ถึงกระนั้น พระนางก็อดยอมรับมิได้ว่า แมงป่องหลิวผู้นี้รูปโฉมงดงามยิ่งนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยามย่างเข้าสู่วัยกลางคน หลิวเซียก็ยิ่งเผยให้เห็นถึงท่าทีเย็นชาวางอำนาจ รวมถึงกลิ่นอายแห่งชายชาตรี มิรู้ผู้ใดเป็นคนกล่าวไว้ อำนาจของบุรุษล้วนกำเนิดจากหน้าที่การงาน และเรี่ยวแรงกำลังที่คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง จากนั้นพระพันปีก็ทรงกระแอมออกมาเสียงหนึ่ง เวยกัวกง เวยกัวกงพยักหน้าน้อยๆ พระพันปี มีอันใดจะรับสั่งกระหม่อมกระนั้นหรือพะยะค่ะ เราขอพูดกับท่านตามตรง วันนี้เราอยากปรึกษาท่านถึงเรื่องการอภิเษกสมรสของฝ่าบาท หลิวเซียเลิกคิ้ว การอภิเษกสมรสของฝ่าบาท พระพันปีทรงกลืนน้ำลาย ยามนี้ฝ่าบาททรงเจริญพระชนมพรรษาได้12 พรรษาแล้ว แม้จะยังไม่ถึงวัยจัดการราชกิจต่างๆได้ด้วยพระองค์เอง แต่ก็นับว่าสมควรแก่การอภิเษกสมรสได้แล้ว หลิวเซียส่งเสียงประชดออกมาคำหนึ่ง แต่เขาก็ไม่พูดไม่จาอันใด จักรพรรดิน้อยต้องการอภิเษกสมรส มิใช่เป็นก้าวแรกของการเตรียมออกว่าราชการด้วยตนเองหรอกหรือ พระพันปีกระวนกระวายพระทัยยิ่ง พระองค์ทรงแอบนึกก่ลด่าสีไทเฟยที่เสนอความคิดนี้ออกมา แต่ขณะเดียวกันก็ยังทรงฝืนแย้มพระสวน ตรัสขึ้นว่า เวยกัวกง เราได้ยินว่าหลานสาวของท่าน ปีนี้อายุ11 ปีพอดี อีกทั้งรูปร่างหน้าตาหรือก็งดงามราวกับบุปผา ไม่รู้ว่าเวยกัวกงจะยินดีเกี่ยวดองกับเราหรือไม่ หลิวเซียตกตะลึง เขานึกไม่ถึงว่านางจะเดินหมากเช่นนี้ ครั้นนึกถึงหลานสาวอุปนิสัยแปลกประหลาดผู้นั้น เขาก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ แม่เด็กนั่นนิสัยอวดดีดื้อรั้น ไม่ยอมให้ใครจับวางได้ง่ายๆ เกรงก็แต่ว่าต่อให้เป็นอัครมเหสี นางก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์อันใดสำหรับเขา หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ หลิวเซียก็พูดออกมาช้าๆ พระพันปีทรงหมายถึงบุตรีของกระหม่อมกระมัง พระพันปีนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ แล้วทรงลอบคิดว่าเห็นอยู่ชัดๆว่าหลิวเซียมีบุตรชายเพียง3 คนเท่านั้น แล้วเขาไปเอาบุตรีอะไรมาจากที่ใดกัน แต่แล้วพระนางก็ทรงได้สติ หลิวเซียคงตัดสินใจรับหลานสาวหลิวไปวี่มาเป็นบุตรี หมายจะผูกสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งแล้วลึกซึ้งอีกกระมัง ครั้นทรงเข้าใจว่าตนเองสามารถทายความคิดอ่านของหลิวเซียจอมเจ้าเล่ห์ออก พระนางก็รู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งยวด ประทับนั่งลำตัวตั้งตรงพร้อมรับสั่ง บุตรีก็ช่าง หลานสาวก็ดี ขอเพียงเป็นสตรีจากสกุลหลิว เราเชื่อว่าพวกนางย่อมต้องเป็นกุลสตรีที่งามพร้อมทั้งกายและใจ หากเวยกัวกงยินดี พรุ่งนี้เราจะมีราชสวนีประทานงานอภิเษกสมรสให้ หลิวเซียเลิกชายชุด คุกเข่าลงด้วยท่าทางองอาจสง่าผ่าเผย ขอบพระทัยพระพันปีที่ทรงเมตตา พระพันปีทรงตกประวัน หลิวเซียคุกเข่า พระนางประทับนั่ง แต่ไฉนถึงทรงรู้สึกว่าตนเองนั้นต่ำเตี้ยกว่าหลิวเซียอยู่ครึ่งค่อนศีรษะได้ ทรงลอบนึกแล้วถอนหายใจ ลูกแม่เอ๋ย ที่แม่ต้องทำเช่นนี้ ก็เพราะสุดวิสัยจริงๆ โชคดีที่เด็กสาวตระกูลหลิวรูปโฉมงดงามโดดเด่น ไม่ทำให้ต้องอับอายขายหน้าผู้ใด เฮ้อ แม่ก็ได้แต่หวังว่าวันหน้าพ่อตาของเจ้าจะเมตตายั้งมือไว้ไมตรีกับเจ้าบ้าง ที่บริเวณหน้าพระตำหนักเสวียนหลัว จักรพรรดิน้อยต้วนอินจั้งทรงหักกิ่งต้นกุ้ย พร้อมทั้งส่งเสียงฮือฮาทำมือไม้อยู่กับพระอนุชาต้วนอินจ้ง ต้วนอินจ้งครั้นถูกแทงเข้าที่อก ก็รีบกุมอกร้องเสียงดัง โซซัดโซเซหมุนไปเวียนมาอยู่บนพื้น ต้วนอินจั้งเห็นอีกฝ่ายไม่ยอมล้ม ก็ถีบก้นอีกฝ่ายเข้าเต็มรัก ต้วนอินจงมองดูพระเชษฐาด้วยสายตาเศร้าโศกเครียดแค้น ก่อนจะทรุดล้มลงกับพื้นดังโครม น้ำลายฟูมปากตาย ต้วนอินจ้างใช้กิ่งต้นกุ้ยค้ำยันไว้กับพื้น ยืนอย่างสง่าผ่าเผยประหนึ่งต้นไม้หยกต้านลม แล้วมองดูใต้ล่าด้วยสายตาอาหังการ ในยามนี้ไม่ว่าเช่นไรเขาก็ไม่มีทางคาดเดาได้เลย ว่าตนเองได้ถูกผู้เป็นมารดาทรยศหักหลัง เอาเขาไปขายเรียบร้อยแล้ว และยิ่งไม่รู้ว่าหลังจากที่อัครมเหสีพระองค์ใหม่เดินทางมาถึง บุญคุณความแค้นในวัยเยาว์ของตนจะเสมือนหนึ่งว่าวกระดาษงดงามกระทัดรัดที่ลอยลับหายไปจากกำแพงวัง ขันเดินผ่านตำหนักกลาง หลิวเซียก็มองเห็นเสาหลักแห่งราชสำนักทั้งสี่นั่งยองๆพูดคุยจ๊อกแจ๊กอยู่มุมมุมหนึ่งเฉกเช่นทุกครั้งไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงทำเพียงชายตามองคนเหล่านั้นด้วยสายตาเย็นชาปราดหนึ่ง ก่อนจะมุ่งหน้าเดินจากไปโดยไม่รั้งรอ การชายตามองของเขาอัดแน่นไปด้วยความเจนจัดของชีวิตบนเส้นทางการเมือง และสายตาอันยอดเยี่ยมเฉียบคม เป็นการปราดมองอย่างมีชั้นเชิง การชายตามองของเขาในคราวนี้ไม่ต่างอะไรกับน้ำเย็นอ่างหนึ่งที่สาดใส่พวกที่ชอบนินทากาเลอย่างใต้เท้าหลิง ใต้เท้าหลี และใต้เท้าโจ จนหนาวสะท้านไปถึงขั้วหัวใจ แม้แต่อัครเสนาบดีฝูที่สุขุมเยือกเย็น ก็ยังอดลูบคลำหน้าอกตัวเองไม่ได้ หลิวเซียนึกยิ้มหยันอยู่ในใจ เสาหลักแห่งราชสำนักทั้งสี่คนนี้ คอยคิดหาวิธีเล่นงานเขามาโดยตลอด เรื่องนี้ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ เพียงแต่เขาไม่เคยเห็นคนพวกนี้อยู่ในสายตาก็เท่านั้น คนหนึ่งเป็นตาเฒ่าที่ชอบทำเป็นมีลับลมคมใน คนหนึ่งมุทะลุบุ่มบาม คนหนึ่งปัญญาชนคร่ำครึ จะตายวันจะตายพรุ่งก็ไม่อาจรู้ได้ ส่วนอีกคนก็พวกอารมณ์สุนทรี ได้แต่ร้อยเรียงบทกวี พวกเขาสี่คนรวมหัวอยู่ด้วยกัน ไหนเลยจะทำการใหญ่อันใดได้ ความจริงแล้วบุตรีของเขาหลิวเซียจะได้เป็นอัครมเหสีหรือไม่ เขาหาได้ใส่ใจ ด้วยฐานะของเขาในเวลานี้ เขาไม่จำเป็นต้องมีฐานะพระศาสุระขององค์จักรพรรดิเพิ่มแม้แต่น้อย แต่ในเมื่อพระพันปีทรงมีรับสั่ง เขาเองก็มิควรขัดพระประสงค์นาง มุมปากของหลิวเซียปรากฏรอยยิ้มโหดเหี้ยมอำมหิต ครั้นคิดถึงบุตรีขึ้นมา รอยยิ้มเหี้ยมโหดอำมหิตก็จางหายไปจนสิ้น มุมปากแลดูคล้ายเป็นตะคริว เพราะหลิวเซียพลันนึกขึ้นได้ว่า เขามีบุตรีอยู่คนหนึ่งจริงๆ ราชสำนักยามนั้นมีเวยกัวกงหลิวเซียดำรงตำแหน่งราชเลขาธิการ เวยกัวกงกับอดีตองค์จักรพรรดิต้วนปิ่งรื่อและพระปิตุลาต้วนหลิงเย่ทั้งสามล้วนเป็นสหายสนิท สายสัมพันธ์ลึกซึ้งไม่ธรรมดา อดีตองค์จักรพรรดิเป็นเพียงบุตรชายของพระสนมองค์หนึ่งเท่านั้น ยามนั้นโชคดีได้หลิวเซียกับต้วนหลิงเย่ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง จึงสามารถขึ้นครองบัลลังก์ได้อย่างราบรื่น ตอนอดีตองค์จักรพรรดิสิ้นพระชนม์ จักรพรรดิน้อยต้วนอิ่นจั้งเพิ่งเจริญพระชนมพรรษาได้เพียง7 พรรษาเท่านั้น กลายเป็นเด็กกำพร้ามารดาม่ายที่ไร้ที่พึ่ง หลิวเซียจึงเข้ามาแบกรับหน้าที่ดูแลบริหารราชสำนักต่ออย่างไม่ลังเล นับแต่นั้นอำนาจเหนือใต้หล้าก็ตกอยู่ในกำมือของเขา ส่วนพระปิตุลาต้วนหลงเยี่ย วันๆก็เอาแต่ถือพัดเดินไปเดินมาอยู่ในวังหลวง ก่อกวนสร้างเรื่องให้พระพันปีต้องทรงปวดพระเศียรมิได้ขาด แม้ไม่ไปเดินหมากสองสามกระดานกับราชครู ก็จะไปกระเซ้าเย้าแหย่เหล่านางกำนัลแทน สรุปก็คือเขาไม่เคยนึกสนใจงานราชกิจใดๆเลยแม้แต่น้อย พระพันปีนั่งฟังการประชุมอยู่หลังม่าน หลิวเซียนำประชุมราชกิจ เสาหลักทั้งสี่ร่วมบริหาร มีจักรพรรดิน้อยปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ประทับนั่งอยู่ตรงกลาง พระปิตุลาแยกตัวไปเอ้อระเหยลอยชายอยู่ข้างนอก ร่วมกับเหล่าเชื้อพระวงศ์ที่ทำตัวเอ้อระเหยลอยชายยิ่งกว่าอีกจำนวนหนึ่ง และนี่ก็คือสมดุลของราชสำนักในยามนี้ สมดุลที่ผู้คนที่อยู่ด้านบนต่างกำลังพยายามทำลายมัน แต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าบุ่มบ่ามลงมือ เรื่องแต่งตั้งอัครมเหสีของจักรพรรดิน้อย บางทีอาจเป็นหนึ่งในจุดพลิกผันก็เป็นได้ ครอบครัวของหลิวเซียประกอบด้วย7ภรรยา บุตรชาย3กับหลิวไปวี่หลานสาวห่างๆอีกหนึ่ง ไม่มีบุตรี เพราะตลอดช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา หลิวเซียไม่เคยจดจำได้ว่าตนเองก็มีบุตรี ดังนั้นฮูหยินและคนอื่นๆ จึงทำตามความประสงค์ของหลิวเซีย เลือกที่จะละเลยการมีตัวตนอยู่ของเด็กสาวผู้นี้ เรื่องนี้คงต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อ 12 ปีก่อน วันหนึ่งเมื่อ 12 ปีก่อน หลังร่วมประชุมราชกิจเสร็จ หลิวเซียก็เดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางนั้นฝนตกหนัก เกี้ยวที่เขานั่งมาเปียกโชกไปทั้งหลัง หลิวเซียที่อยู่ภายในเกี้ยวเนื้อตัวเปียกปอนไปกว่าครึ่ง ทันทีที่เดินพ้นประตูคฤหาสน์เขาก็สะบัดอาภรณ์ตัวยาว มองดูสาวช่างปักคนใหม่ที่กำลังนั่งปักผ้าอยู่ใต้ชายคาบ้าน ท่าทางยามก้มหน้าปักผ้าของนางมิรู้ว่าไปกระทบถูกเส้นเอ็นหรือกล้ามเนื้อมัดไหนของหลิวเซียเข้า หลิวเซียถึงได้เกิดอารมณ์พิศวาสขึ้นมาปุบปับ ดังนั้นนางจึงถูกเขาปู้ยี่ปู้ยำ แม้จะกระทำแล้วตลอดทั้งคืน แต่ความใคร่กระหายของหลิวเซียกลับไม่รู้จักจบสิ้น แต่พอเช้าวันที่สอง หลิวเซียก็แทบจะควักลูกตาตัวเองทิ้ง ที่แท้ช่างปักนางนั้นมีหน้าตาดำสนิท รูปร่างหรือก็อวบอ้วนนัก ยิ่งผนวกกับดวงตาเล็กเรียว รอยยิ้มทึ่มทื่อแล้ว หลิวเซียก็นึกเจ็บปวด จนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ หลิวเซียเพียงนึกย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อคืนวาน ว่าเหตุใดสตรีเช่นนี้ถึงกระตุ้นอารมณ์ปรารถนาได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ไม่ว่าเช่นไรเขาก็นึกไม่ออก คงเพราะฝนฟ้าคะนองท้องฟ้ามืดดำ เลยทำให้เขาพลาดเห็นแม่ลิงเป็นโฉมสะคราน ดังนั้นหลิวเซียจึงได้แต่ยอมรับว่าตัวเองโชคร้าย อีกทั้งยังกลบฝังเรื่องนี้ไว้ในความทรงจำ มิว่าผู้ใดก็ไม่กล้าหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดต่อหน้าเขา เพราะเหตุการณ์นี้นับเป็นเหตุการณ์ที่นำความอัปยศอดสูใหญ่หลวงมาสู่ตัวเขาเป็นอันดับสอง รองจากเรื่องถูกจับได้ว่าขโมยกางเกงในเจ้าสาวของเพื่อนบ้านเมื่อครั้งยังเยาว์ หลังเกิดเรื่องช่างปักผ้าที่ทั้งดำและอวบอ้วนรายนั้นก็เหมือนจะรู้ตนเองดี ในเมื่อนางไม่ได้หมายฐานะชื่อเสียงและไม่ต้องการทรัพย์สมบัติใดๆ นางจึงทำเพียงรับเงิน50ตำลึงจากฮูหยินใหญ่หลิวก่อนจะเดินทางออกจากจวนไป นับแต่นั้นเป็นต้นมา นางก็ไม่เคยปรากฏตัวอยู่ในชีวิตของหลิวเซียอีก เรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่ฮูหยินสี่จะเข้าจวนสกุลหลิว ดังนั้นฮูหยิน5 6 7จึงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน หลังเหตุการณ์นี้ผ่านไปเนิ่นนาน วันหนึ่งขณะที่หลิวเซียกำลังพักผ่อนนอนหลับอยู่ในห้องของฮูหยินใหญ่หลิว ฮูหยินใหญ่หลิวก็พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ นางบอกว่าช่างปักผ้านางนั้นให้กำเนิดบุตรสาวแล้ว หลิวเซียก็อืมออกมาคำหนึ่ง จากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก นึกไม่ถึงว่าบุตรีของเขาผู้นี้จะกลายมาเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญให้เขาต้องเรียกใช้ หลิวเซียพลางคิด นางก็เป็นลูกในไส้ของเขา ถึงอย่างไรก็ย่อมเชื่อถือไว้วางใจได้มากกว่า ยิ่งไปกว่านั้น สตรีนางนั้นก็เป็นแค่เพียงคนชั้นต่ำที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ บุตรีของนางก็คงเช่นเดียวกัน วันหน้าเมื่อได้เป็นอัครมเหสี จะปั้นให้กลมจะบีบให้แบนเช่นไร ย่อมเป็นไปตามแต่ใจเขาปรารถนา ให้บุตรีของตนเองขึ้นเป็นอัครมเหสี ยังไงก็เหมาะกว่าหลานห่างๆ 10,800 ลี้อย่างหลิวไปวี่นับร้อยเท่า ยิ่งคิดหลิวเซียก็ยิ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้เหมาะสมเป็นที่สุด ดังนั้นพอกลับถึงจวน เขาก็นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ฮูหยินใหญ่ฟังโดยละเอียด ฮูหยินใหญ่ที่กำลังเลือกผ้าเพื่อเตรียมตัดเย็บเสื้อกันหนาว พอได้ยินเรื่องนี้นางก็หันมายิ้มแห้งๆ พวกนางสองแม่ลูกอาศัยอยู่ท้ายตรอกสกุลหวงทางทิศตะวันตกของเมือง หากท่านพี่ยินดี พรุ่งนี้ก็แวะไปพบหน้าพวกนางสักครั้ง ส่วนเรื่องอื่นๆ ข้าจะเป็นคนจัดการให้เอง หลิวเซียพยักหน้าชื่นชม ฮูหยินใหญ่ของเขาคนนี้ช่วยแบ่งเบาภาระความยุ่งยากให้เขามิใช่น้อย
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ